บี วาย ดี กำลังจะกลายเป็นบริษัทขายรถยนต์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในแง่ยอดขายนะฮะ จะขึ้นอันดับ ห้า และอันดับ หก จะแซงทั้ง Honda แล้วก็ Ford เพราะว่าปีนี้เขาขายทะลุแน่ๆ สี่ ล้านคันนะครับอ่ะเรื่องของรถ อี วี ตอนนี้ก็แรงสุดเด็ดกันจริงๆนะครับสมาคมรถยนต์ส่วนบุคคลแห่งชาติประเทศจีนหรือว่า ซี พี ซี เอ เนี่ยนะครับพูดถึงยอดขายของรถยนต์ในเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านไปนะครับปรากฏว่าจีนนี่เขาก็ยังซื้อรถยนต์กันเยอะกันอยู่นะฮะเนื่องด้วยเหตุผลเพราะว่ารัฐบาลจีนเนี่ยเขาสนับสนุนคือเงินอุดหนุนในการที่จะบอกว่าอ่ะคุณไปเปลี่ยนเป็นรถยนต์พลังงานใหม่ซะนะครับไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้าแบตเตอรี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ไฮบริดก็แล้วแต่หรือไม่ว่าจะเป็นรถยนต์แบบ plug-in ก็แล้วแต่สนับสนุนทั้งอะไรฮะราคาก็อุดหนุนให้ไปตี turn ลดราคาตรงตี turn ก็อุดหนุนอีกต่างหากนะครับเพราะฉะนั้นพวกนี้ถือว่าเป็นแรงส่งโปรโมชั่นที่ทำให้คนจีนเนี่ยนะครับซื้อรถยนต์ในประเทศของเขาเยอะทีนี้ข้อมูลจากสมาคมรถยนต์ส่วนบุคคลแห่งชาติจีนเขาก็บอกว่ามีความเป็นไปได้นะครับสำหรับผู้ผลิตรถยนต์ BYD นะครับถ้าเป็นภาษาจีนเขาเรียกว่า ปี้ตายี่นะฮะ BYD เนี่ยนะครับเป็นค่ายผู้ผลิตรถยนต์พลังงานใหม่ที่ชื่อดังและเป็นเบอร์หนึ่งของจีนขณะนี้นี่นะครับจะขายรถยนต์ในปีนี้นะฮะได้ทะลุถึง สี่ ล้านคัน เป็นเพราะอะไรทราบไหมฮะ สิบเอ็ด เดือนแรกของปีนี้ BYD ขายไปแล้ว สามจุดเจ็ดหก ล้านคัน เพราะฉะนั้นเหลือแค่ธันวาคมเดือนเดียวท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าเดือนสุดท้ายเนี่ยเขาขายได้เท่าไหร่อ่ะ ห้าแสนหกพันแปดร้อยสี่ คัน เพราะฉะนั้นเดือนหนึ่งเขามีเหนาะๆไม่ต่ำกว่าเท่าไหร่ฮะ สองแสน ถึง สี่แสน คันถูกไหมฮะดังนั้นแสดงว่าปีนี้ BYD จะสามารถทำยอดขายรถยนต์ของเขาทั้งในประเทศและนอกประเทศแต่ส่วนใหญ่จะอยู่ในจีนทั้งนั้นนะครับประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะฮะจะทำได้เกิน สี่ ล้านคันเพราะฉะนั้นถ้าจบสิ้นปีนี้ BYD ขายรถยนต์ได้แตะ สี่ ล้านคันเมื่อไหร่เนี่ยนะครับจะกลายเป็นค่ายรถยนต์ที่มีขนาดใหญ่อันดับ ห้า ของโลกขึ้นมาทันทีครับนั่นหมายความว่าอะไรฮะตอนนี้ก็แซง Ford Motor เป็นเป็นไปเป็นที่เรียบร้อย Ford ตกลงมาแล้วนะครับและถ้าหากว่า สี่ ล้านคันนี้เขาจะแซง Honda อีกต่างหากทำให้ Honda และ Ford เนี่ยจะหล่นไปอยู่อันดับที่ หก ที่ เจ็ด ของโลกในแง่ยอดขายนะครับสำหรับเรื่องของปัจจัยตรงนี้นี่นะครับที่ทำให้ BYD นั้นสามารถทำยอดขายได้ขนาดนี้แล้วก็กำลังจะกลายเป็นผู้ผลิตยักษ์ใหญ่อันดับ ห้า ของโลกนี่คืออะไรทราบไหมฮะหนึ่ง ต้องยอมรับ ว่า BYD เขาขยันออกรถหลายรุ่นหลายโมเดลมาก ออกทีออกบ่อยนะฮะจนกระทั่งผู้ซื้อนี่งงเลยนะครับว่าคืออันนี้ยังไม่รวมกับมาตรการสงครามราคานะฮะคือออกทีออกบ่อยจนไม่รู้ครับว่าตกลงในรุ่นไหนอะไรยังไงกันบ้างอันนี้เป็นยุทธศาสตร์แรกของ BYD ที่อยู่ในจีนนะครับส่วนกลยุทธ์ที่สองก็คือว่าแน่นอนครับ BYD ใช้กลยุทธ์เรื่องของราคาทั้งในตลาดจีนแล้วก็ตลาดต่างประเทศดูในประเทศไทยก็ได้นะฮะดังนั้นการที่เขาใช้มาตรการของราคาได้ก็เพราะว่าก็แน่นอนครับต้นทุนของเขาในการผลิตนั้นเขาสามารถกดลงไปได้อย่าง สบายๆ และ สอง มีการสนับสนุนจากรัฐบาลจีนในแง่ของอะไรทราบไหมฮะก็คือเงินอุดหนุนที่ให้กับทางด้านของผู้ประกอบการของรถต่างๆนั่นเองครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับก่อนหน้านี้เมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วเป็นเอกสารหลุดจาก บี วาย ดี ของจีนนะฮะส่งไปถึงบรรดาซัพพลายเออร์ที่ผลิตชิ้นส่วนแล้วก็เครื่องยนต์ตลอดจนแบตเตอรี่ส่วนประกอบของแบตเตอรี่อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับบอกว่าให้ซัพพลายเออร์ทั้งหมดนั้นลดราคาวัตถุดิบทั้งหมดลง สิบเปอร์เซ็นต์ นี่เห็นไหมฮะเอกสารหลุดนี่แบบโอ้โหว่อนกันในโซเชียลมีเดียของจีนเลยนะครับเพราะฉะนั้นนั่นก็หมายความว่านี่คือสามปัจจัยที่ทำให้ บี วาย ดี เนี่ยสามารถเติบโตได้อย่างรวดเร็วขนาดนี้นะครับเรามาดูข้อมูลกันหน่อยจบตุลาคมผ่านไปเนี่ย บี วาย ดี นะฮะซึ่งยอดขายทั้งหมด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาจากตลาดของจีนเนี่ยนะฮะปรากฏว่าเขามีส่วนแบ่งตลาดเพิ่มขึ้น เป็น สิบหกจุดสองเปอร์เซ็นต์ จากในปี สองพันยี่สิบสาม เขามีแค่ สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับนักวิเคราะห์เขาเริ่มประเมินกันแล้วโดยเฉพาะธนาคาร Citigroup บอกว่าคือถ้า บี วาย ดี ยังขายรถได้ประมาณเนี่ยเดือนละ ห้าแสน ห้าแสน ไปเรื่อยๆเนี่ยนะฮะอีก สิบสอง เดือนข้างหน้านะครับ บี วาย ดี เนี่ยนะครับจะกลายเป็นผู้ผลิตรถยนต์ที่มียอดขายเกิน หก ล้านคันโอ้โห ท่านผู้ชมครับ ถ้า บี วาย ดี ขายได้ หก ล้านคันเนี่ยนะฮะเขาจะขึ้นไปเทียบเท่ากับอะไรทราบไหมฮะ จะกลายเป็นผู้ผลิตรถยนต์ที่มีขนาดใหญ่เทียบเท่ากับ General Motors ของอเมริกาซึ่งเป็นผู้ผลิตรถยนต์ที่ใหญ่ที่สุดในสหรัฐและจะเทียบเท่ากับผู้ผลิตรถยนต์ในกลุ่ม Stellantis ซึ่งมีทั้งหมด สิบสี่ ยี่ห้อ ปัจจุบัน Stellantis เนี่ยนะครับมีขนาดของการผลิตรถยนต์เป็นค่ายที่ใหญ่อันดับ สี่ ของโลกนะฮะเห็นไหมฮะเรื่องนี้น่ากลัวอย่างมากๆเลยนะครับแต่ว่าถ้าหากว่า บี วาย ดี สามารถขายได้ถึง หก ล้านคันนะครับนักวิเคราะห์ Citigroup ก็บอกอย่างนี้เลยครับว่าเขาน่าจะขายได้ประมาณ ห้าถึงหก ล้านคันในขณะเดียวกัน บี วาย ดี เนี่ยก็บอกกับนักวิเคราะห์ของค่าย Citigroup นี้ด้วยนะครับว่าปีหน้า สองพันยี่สิบห้า เนี่ยนะฮะเขาจะต้องขายให้ได้ถึง ห้าถึงหก ล้านคัน คือปีนี้ถ้าได้ สี่ ล้านแสดงว่าปีหน้าเขาต้องขายได้อีกเท่าไหร่ล้านถึง สอง ล้านคันโอ้โหท่านผู้ชมครับทีนี้แหละครับลองนึกดูนะครับว่าจะมีรถค่าย บี วาย ดี นั้นออกมาในโลกนี้อีกประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง ล้านคันนะครับและจุดหนึ่งที่ทำให้อย่างที่บอกครับว่าเขาเร่งปั๊มยอดขายกันเยอะก็เนื่องจากว่าต้องยอมรับครับว่าเรื่องของเงินอุดหนุนรัฐบาลก็ดีนะครับเศรษฐกิจในภายในประเทศของจีนก็ดีแล้วก็การขยายออกไปหาตลาดต่างประเทศให้มากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะเจาะแถบอาเซียนยุโรปตอนนี้เจอกำแพงภาษีชัดเจนนะครับไบเดนนะฮะในขณะที่โดนัลด์ทรัมป์มาก็ตั้งกำแพงภาษีกับรถ อี วี จีนอย่างแน่นอนนะครับแล้วแถมเนี่ยนะโทษนะฮะทรัมป์เนี่ยเป็นคนที่เขาไม่เอา อี วี ครับเขากลับไปเอารถน้ำมันเนี่ยเป็นหลักเลยนะฮะเพราะเขาบอกว่าอเมริกา first คนอเมริกันต้องมีการทำงานบริษัทผลิตรถยนต์ในอเมริกาจะต้องทำงานได้ต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะเกิดอะไรครับ รถมันจะไหลมาที่ไหนฮะก็ไหลมาอาเซียนถูกไหมฮะแล้วจะไหลมาที่ไหนแล้วครับก็แถวๆนี้แหละครับอินโดจีนหรือจีนเนี่ยนะฮะในปีหน้าก็เตรียมรับมือกันดีๆนะครับเชื่อไหมครับว่า บี วาย ดี เขาจ้างพนักงานขึ้นมาเนี่ยนะฮะเพราะว่ารถเขาขายดีถูกไหมฮะเขาจ้างพนักงานขึ้นมาเนี่ยนะครับโอ้โห เกือบ สองแสน คนในปีที่แล้วทำให้ปัจจุบัน บี วาย ดี เนี่ยมีพนักงานเกือบ หนึ่ง ล้านคน จ้างพนักงานเพิ่มขึ้น สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ จากเมื่อปีที่แล้วมีพนักงานเพียงแค่ เจ็ดแสนสามพัน กว่าคนเท่านั้นเองนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นตลาดรถยนต์ในปีหน้าที่จะกลับมามีความเข้มข้นคึกคักกันมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะของค่าย บี วาย ดี นะครับมาดูกันต่อครับ